สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์สุดหรรษานะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันในค่ำคืนวันศุกร์กันนะครับอ่ารายการแรกที่ผมมีมาแบ่งปันในวันนี้เลยนะครับ ผมมีเหรียญหน้าโล่วัดเดิมบางคงคาราม รุ่นเจริญพรนะครับ รุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่ออกในนามวัดเดิมบางคงคารามเลยนะพี่นะ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเจริญพรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รุ่นนี้เกจิร่วมปลุกเสกทั้งหมด หกสิบสอง คณาจารย์นะครับ ผู้มากวิชาอาคมนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อวิชัยโกวิโทนะครับ พระอาจารย์เลกวัดหนองทรายนะครับ เหรียญนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ปลุกเสกพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำวัดเดิมบางรุ่นสองนะครับ เอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหรียญหน้าโล่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตาราม รุ่นนี้นะครับแกะบล็อกจากเหรียญปี หกห้า ซึ่งเหรียญปี หกห้า แกะจาก หนึ่งห้า นะพี่นะ รายการต่อมานะครับแหวกม่านมงคลชีวิตปี ห้าสี่ รุ่นนี้หลวงพ่อวิชัยโกวิโทท่านนะครับเมตตาแกะบล็อกนะครับอ่าเมตตานะครับอ่ารุ่นนี้หลวงพ่อท่านเมตตาปลุกเสกแล้วก็ผสมมวลสารนะครับอ่าเป็นผู้นะครับหามวลสารให้กับพระผงรุ่นนี้นะครับ ออกในนามวัดโคสิตารามนะครับในสมัยหลวงพ่อเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับเจ้าอาวาสวัดหัวเด่นณตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าหลังนะครับแหวกม่านหลังพระพรหมนะครับพลิกชีวิตหนุนดวงดีนะครับพรหมประสิทธิ์ครับ พระพรหมศักดิ์สิทธิ์นะครับนับว่าเป็นพระผงรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ด้านหลังเป็นหลังพระพรหมนะครับ พระพรหมศักดิ์สิทธิ์วัดโคสิตารามนะครับพี่ท่านใดนะครับไปกราบนะครับมณฑปหลวงพ่อกวยและสรีระหลวงพ่อท่านนะครับ ก็อย่าลืมไปแวะกราบนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผม แวะกราบศาลพระพรหมที่อยู่ด้านหน้าวัดด้วยนะครับ อ่าสวยเลยนะครับ องค์นี้มีมวลสารเยอะมากครับ ก็จะมีนะครับมวลสารว่านร้อยแปดมีนะครับเป็นจีวรครับบดลงไปในพระผงรุ่นนี้ด้วยครับแหวกม่านนะครับ มารวิชัยนะครับแหวกภัยแหวกอุปสรรคดีนะครับ หลังพระพรหมผมเปิดให้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ กล่องเดิมครบหายากครับพี่นะ ต่อมาเหรียญปี หกเจ็ด นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดง ลมดำหลังยันไตสารณคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นสิทธิ์มีหลักนะครับสิทธิ์มีหลักเหมือนพยัคฆ์สิทธิ์มีเขี้ยวมีหลักนะครับ เปรียบเหมือนงูมีพิษนะครับ สวยเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับ ปี หกเจ็ด หลังยันไตสารณคมเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำครับพี่นะ อ่ารุ่นนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะพี่นะ อ่าเอาไปเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ราคาแบ่งปันให้เลยครับพระออกวัดสามร้อยนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีประกันแท้สากลให้นะครับ ต่อมานะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ หลังหนุมานเชิญธงปี หกเจ็ด เหมือนกันนะพี่นะ องค์นี้เป็นหลังหนุมานเชิญธงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าเหรียญนี้ก็เปิดให้สี่ร้อยบาทนะพี่นะ เปิดให้เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ อ่าสวยเลยครับอัปปาก้าองค์นี้บล็อกเสาอากาศด้วยนะครับเป็นบล็อกนิยมนะครับพี่นะอ่าณตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่นะพี่นะเก็บได้เก็บครับพี่เอาไปสี่ร้อยบาทครับบล็อกเสาธงนะพี่นะบล็อกเสาอากาศนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีทุกรายการประกันแท้ให้นะครับรายการต่อมาเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงครับรุ่นนี้จะเป็นนะครับพระนางพญาจักรพรรดิมนต์พระกาฬปลุกเสกณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชห้าวาระพิธีนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นนะครับนางพญาหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยครับสวยเลยนะพี่นะด้านหลังจะเป็นหลังนะครับพระศิวลีพิมพ์นิยมนะครับ หลังพระศิวลีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้เป็นปัดทองนพเก้านะครับทองนพเก้าก็คือทองเจิมของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับในสมัยก่อนหลวงพ่อท่านจะเจิมหน้าผากนะครับอ่าเจิมนะครับเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะพี่นะเอาไปนะครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดสร้างแค่ สี่พัน องค์ทั่วประเทศไทยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับนางพญาจักรพรรดิมนต์พระกาฬหลังพระศิวลีครับโชคลาภดีนะครับทางด้านมหาอำนาจก็ดีนะครับ รายการต่อมานะครับผมมีพระสมเด็จเจริญลาภนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นสมเด็จเจริญลาภนะครับในปีหกสามนะพี่นะสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์นะครับรุ่นนี้นะครับณตอนนี้พี่ๆหลายท่านนะครับเริ่มเริ่มมาเก็บเป็นจำนวนมากแล้วนะครับสมเด็จเจริญลาภรุ่นนี้นะพี่นะจะมีฝังตะกรุดเงินนะครับจานอักขระหลวงพ่อวิชัยด้วยนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะพี่นะ เนื้อผงใบลานนะครับด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีครับทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาไปองค์ละสามร้อยบาทนะครับราคานี้ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะณตอนนี้ราคาหาเล่นกันประมาณ สามถึงสี่ร้อย แล้วนะครับเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สมเด็จเจริญลาภนะครับผมจะมีเนื้อใบลานแล้วก็เนื้อขาวอิทธิเจนะครับเนื้อขาวอิทธิเจแบบนี้นะครับเอาไปองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ผมเหลือยอดไม่มากแล้วนะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับณตอนนี้ราคานะครับไปหลักพันถึงพันกว่าแล้วนะครับเนื้อทองเหลืองสร้างพันเหรียญนะพี่นะ เนื้อทองเหลืองสร้างพันเหรียญรันเลขกำกับชัดเจนหลังพระปิดตานะครับ เอาไปองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับราคานี้ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับพี่นะวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงครับเหรียญเจริญพรครับพี่นะเจริญพรบนปีหกห้านะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีครับ รายการต่อมานะครับเหรียญนะครับหนุมานเศรษฐีครองเมืองหลวงพ่อวิชัยนะครับณตอนนี้ราคาเริ่มเริ่มขยับแล้วนะครับพี่นะเหรียญหนุมานเศรษฐีครองเมืองหลวงพ่อวิชัยผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาน้ำเงินนะครับ สร้างน้อยครับสร้างแค่ร้อยเหรียญนะครับ พิมพ์พนมมือครับมีคนรักคนเมตตาเมตตามหานิยมดีนะครับ อ่าเอาไปองค์ละนะครับห้าร้อยบาทราคาเดิมครับหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับกันภัยทุกสารทิศใช้แทนยันแปดทิศได้นะครับอ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะเหลือองค์สุดท้ายแล้วครับ รายการต่อมานะครับผมมีนะครับเป็นเหรียญไตรมาสห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับณตอนนี้ไตรมาสรุ่นนี้นะพี่นะนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านลงมาเก็บแล้วนะครับเพราะว่ามนพการไป สี่ถึงห้าพัน แล้วนะครับ อ่ามนพการไป สี่ถึงห้าพัน แล้วนะครับรุ่นนี้ราคาเริ่มเริ่มขยับแล้วนะพี่นะ อ่าสวยเลยนะครับเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงสร้าง สองพัน เหรียญหลังยันพรเจ็ดประการนะครับเอาไปองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะอ่าสวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับห่วงเชื่อมหลวงพ่อวิชัยนะครับรุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นนะครับเหรียญที่นะครับสร้างที่หลังนะครับของเหรียญมนต์พระการแค่ปีเดียวเองนะครับสร้าง สองพัน เหรียญเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญหลักเลยนะครับหายากมากนะครับสร้างแค่สองร้อยกว่าเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนับว่านะครับเนื้อนะครับสำริดแบบนี้ก็เล่นกันพันกว่าแล้วนะครับเล่นกันพันกว่าบวกลบนะพี่นะอ่าองค์นี้จะเป็นกรรมการเลยครับพี่เก็บได้เก็บนะครับกรรมการนะครับรุ่นแรกไปเป็นแสนแล้วนะครับองค์นี้เป็นเหรียญกรรมการกะไหล่ทองคำนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ อ่ากรรมการผิวสวยดั่งทองคำครับพี่นะเหรียญกรรมการเจริญพรนะครับณตอนนั้นนะครับผมปล่อยไป สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับพี่นะอ่าเจริญพรสองนะณตอนนี้ไปเกือบหมื่นแล้วนะพี่นะอ่าสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อกะไหล่ทองครับเหรียญนี้เอาไป สามพัน บาทนะครับ กะไหล่ทองนะครับเก็บได้เก็บครับพี่นะเอาไป สามพัน บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นเนื้อกะไหล่ทองต่อโค้ดกรรมการแบบนี้นะครับหายากมากนะพี่นะรุ่นนี้หมุนเวียนน้อยมากนะครับสวยเลยนะครับประสบการณ์อภินิหารนะครับหลอมไม่ละลายครับอภินิหารสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับอ่ารายการต่อมานะครับผมมีพระสมเด็จนะพี่นะสมเด็จบางขุนพรหมนะครับวันนี้ผมได้พิมพ์ใหญ่เข้ามาแค่หนึ่งองค์นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหลายท่านนะครับทักมาสอบถามหาเป็นจำนวนมากนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่รุ่นนี้ด้านหลังจะเป็นหลังเจดีนะครับสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่เกตเอียงนะพี่นะ อ่าพิมพ์ใหญ่เกตเอียงครับรุ่นนี้จะเป็นบางขุนพรหมปีสี่เจ็ดหลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก นะครับมวลสารเยอะมากครับหินศักดิ์สิทธิ์พระสมเด็จเก่าที่ทันพุทธจารย์โตพรหมรังสีปลุกเสกนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ผมได้เข้ามาแค่หนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่สุดเลยนะครับ พิมพ์นิยมเลยนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับเกรดเอียงนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาเลยนะครับผมมีนะครับสมเด็จนะครับพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับเมื่อกี้พิมพ์ใหญ่ไปแล้วองค์นี้เป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับ พิมพ์เจดีเล็กองค์นี้มวลสารเยอะมากครับมวลสารแท้ทันพุทธจารย์โตปลุกเสกนะรุ่นนี้ปลุกเสกนะโวสดวัดบางขุนพรหมครับพี่นะอ่าวัดบางขุนพรหมปีสี่เจ็ดนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อคูณเสกนะครับ ด้านหลังหลังเจดีเหมือนกันนะครับ เอาไปสามร้อยบาทเท่ากันนะครับอ่าสามร้อยบาทเท่ากันครับสวยเลยครับรุ่นนี้นะครับพระดีปีลึกอายุพระผ่านมายี่สิบปีแล้วนะครับ ต่อมานะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมครับอ่าตรงฐานก็จะมีแซมแบบนี้นะครับพิมพ์ฐานแซมยอดนิยมเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะพี่นะพิมพ์ฐานแซมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นพิมพ์นะครับสังคติมีหูครับสังคติมีหูนะครับพิมพ์นี้นะพี่นะ อ่าพิมพ์สังคตินะครับแล้วก็มีหูครับก็จะมีแบบมีหูแล้วก็ไม่มีหูครับมีหูจะนิยมนะครับ หลังเจดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาทเท่ากันนะครับทุกรายการนะครับผมรับประกันแท้สากลให้นะครับโดยห้างส่วนจำกัด New Dek Hor Amulet แล้วก็นะครับทุกรายการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับต่อมาเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อสำริดปอกผิวนะครับ สำริดขัดผิวอ่าทำเป็นสำริดทำผิวนะพี่นะเขาจะมีสำริดแบบนะครับไม่ปอกผิวคือผิวเดิมๆครับแล้วก็สำริดแบบปอกผิวคือผิวเขาจะเคลือบมาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับสวยเลยนะพี่นะสร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญทั่วประเทศไทยนะครับ รันเลขหกศูนย์สองนะพี่นะปกติผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่เหรียญนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับขอพี่ๆรับได้แล้วกันนะครับแต่เหรียญเขาเล่นกัน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกลบนะครับ องค์นี้เป็นตำหนิเดิมๆมาจากวัดครับเป็นพระซินเดิมวัดนะพี่นะ เอาเฉพาะเหรียญนี้นะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะพี่นะ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่าอ่าแล้วกันนะพี่นะราคานี้นะครับแบ่งปันให้เลยนะครับ อ่าสวยเลยนะครับมีแบ่งปันแค่เหรียญเดียวนะครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย นะครับเหรียญนี้มีตำหนินิดหน่อยนะพี่นะ เดิมๆมาจากวัดเป็นตำหนิมาจากวัดนะพี่นะต่อมานะครับเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับพระศิวลีอุดมทรัพย์นะครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อหวั่นปีห้าสิบเก้าครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนเกจิชื่อดังเมืองพิจิตรนะครับเป็นพระศิวลีรุ่นอุดมทรัพย์เนื้อผงมวลสารเก่านะครับผงใบลานเก่าของหลวงพ่อท่านนะครับผงสีดำแบบนี้นะครับ อ่าศิวลีอุดมทรัพย์นะครับมีกินมีใช้นะครับเมตตามหานิยมดีด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันนะครับพี่นะอ่าหลังยันประจำกายหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับแล้วก็มีตอกแผ่นยันฝังอยู่ด้านในด้วยนะครับแผ่นยันจานมือหลวงพ่อหวั่นนะครับพี่นะด้านในนี้นะครับเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพระผงราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะ ปีห้าเก้าครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับผมจะมีนะครับเนื้อใบลานแล้วก็จะมีเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับ อ่ามีเนื้อสีขาวแบบนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ราคาแบ่งปันให้เลยนะครับพี่นะ อ่าสวยเลยนะครับเนื้อขาวนะครับ อ่าเนื้อขาวหลังฝังตะกรุดเหมือนกันนะพี่นะ อ่าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าศิวลีหลวงพ่อหวั่นครับนับว่าเป็นศิวลีแห่งโชคลาภเลยนะครับรายการต่อมานะครับเหรียญนะครับ มนมหาการหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเป็นเหรียญครับเหรียญเล็กนะพี่นะเขาจะเรียกว่าเหรียญครับเหรียญเม็ดแตงนะพี่นะเม็ดแตงเล็กนะครับอ่าเล็กกระทัดรัดดีนะพี่นะเป็นเหรียญครับที่ถือว่าเด็กคลองได้ผู้หญิงคลองดีครับเลี่ยมเงินเลี่ยมทองสวยมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญมนมหาการ อี โอ ดี นะครับเขาจะมีพิมพ์นะครับอ่าเป็นพิมพ์นะครับจัตุรัสพิมพ์แบบนี้แล้วก็พิมพ์สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมด้วยนะครับพี่นะวันนี้ผมมีทรงไข่แบบนี้มาแบ่งปันนะครับ อ่าเหรียญสวยนะครับอ่าหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์นะครับเหรียญมนมหาการหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะพี่นะ อ่าลันเลขห้าแปดศูนย์ครับเหรียญมนมหาการปีห้าเก้าเอาไปเหรียญละนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมได้มาแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะพี่นะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าเหรียญมนมหาการนะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเป็นเหรียญใหญ่บ้างนะครับเหรียญใหญ่เอาไปสองร้อยบาทนะครับมนมหาการ อี โอ ดี นะครับเหรียญใหญ่นะพี่นะ อ่าเหรียญใหญ่ครับแบบนี้เอาไปสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มนมหาการ อี โอ ดี หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับอ่าสวยเลยครับลมดำนะพี่นะ เนื้อทองแดงลมดำครับ รายการต่อมาเลยนะครับผมผมมีเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อหวั่นรุ่นกฐินปีหกหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นรุ่นนะครับที่ถือว่านิยมเลยนะครับเป็นสมเด็จเนื้อหล่อโบราณนะพี่นะอ่าเนื้อหล่อโบราณครับพระสมเด็จหลังแบบเหมือนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะแกะบล็อกนะครับมาจากนะครับเนื้อดำนะครับสมเด็จเนื้อดำปีสี่เก้านะครับจะมีความคล้ายกันเลยครับองค์นี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับอ่าสมเด็จหล่อโบราณนะพี่นะสมเด็จหล่อนะครับอ่าแต่ก่อนนี้เล่นกันหลักพันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าหลังให้ดูนะครับพระสมเด็จนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นนะครับอ่ารุ่นกฐินนะครับลันเลขกำกับชัดเจนนะครับพี่นะสมเด็จหล่อโบราณหลวงพ่อหวั่นนะครับอ่าหลอมมาจากชนวนเก่านะครับของพระสมเด็จเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับอ่าท่านหลวงพ่อหวั่นท่านปลุกเสกนะครับพระสมเด็จกฐินปีหกหนึ่งนะครับร้อนแรงนะพี่นะเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับองค์ละห้าร้อยบาทครับผมพระสมเด็จหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ รายการต่อมานะครับผมมีเหรียญนะครับผมมีเหรียญนะครับเงินมหาศาลหลวงพ่อเงินนะครับวัดวงมุนีศรัทธานะครับอ่าวงมณีศรัทธานะครับพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับอ่าเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับอ่าหลังจะมีนะครับเป็นช้างนะครับเป็นสัญลักษณ์นะพี่นะ เงินมหาศาลปีหกสิบครับรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นนั้นเป็นมงคลเลยนะครับอ่าหลวงพ่อเงินนะครับ นครสวรรค์นะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลขสองเก้าสองหนึ่งนะครับ อ่าสวยเลยนะครับเอาไปเหรียญละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมจะมีเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงมันปูด้วยนะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับเหรียญสวยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักครู่นะครับ ทองแดงมันปูนะครับ อ่าผิวลุงๆเลยนะครับพี่นะ ผิวลุงๆเลยนะครับ อ่าทองแดงมันปูครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ อ่าเหรียญละนะครับสองห้าศูนย์เท่ากันนะครับรายการต่อมานะครับเหรียญไพลีพินาศนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญไพลีพินาศหลังเรียบนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะพี่นะอ่าเหรียญไพลีพินาศหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ อ่ามีเป็นเศียรยักษ์ด้วยนะครับอ่าเป็นเหรียญทรงเสมานะพี่นะ อ่าด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับอ่าหลังเรียบแล้วก็มีจีวรเกศาหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับลันเลขกำกับชัดเจนครับเหรียญไพลีพินาศครับทางด้านครับเมตตามหานิยมทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยครับอ่ามหาอำนาจนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ดีนักแลนะครับไพลีพินาศปราบไพลีนะครับผมเปิดแบ่งปันให้เหรียญละนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญไพลีพินาศนะพี่นะก็จะมีเป็นนะครับอ่าเป็นพญานาคด้วยนะครับล้อมองค์เหรียญนะครับ อ่าเหรียญสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับไพลีพินาศนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ รายการต่อมาครับผมมีดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยร้อนแรงนะพี่นะดวงเศรษฐีหนุนดวงใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะครับไตรมาสปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับรุ่นนี้นะครับพระผงยอดนิยมของหลวงพ่อท่านเลยนะครับหลังจะเป็นหลังยันหนุนดวงนะครับเปิดให้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะองค์ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับณตอนนี้วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อท่านนะครับทุกรายการราคาขยับขึ้นทุกรายการเลยนะพี่นะร้อนแรงจริงครับ หลวงพ่อวิชัยนะครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญเจริญพรนะครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีหกสิบครับ เมื่อวานผมพาชมผิวไฟไปแล้วนะครับผิวลุ้งไปแล้วนะครับวันนี้พารับชมเนื้อทองเหลืองกันบ้างนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับต่อโคดกุหลาบชัดเจนนะครับพี่นะ อ่าสวยเลยนะครับ อ่าสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับเนื้อทองเหลืองครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญเจริญพรแปดสิบสามปีหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีหกสิบนะครับ อ่าสวยเลยนะครับเอาไปสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ รายการต่อมานะครับผมมีนะครับพระสันนะครับรุ่นพิเศษหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอปีสี่เจ็ดนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นพระสันนั่งนะครับมีมวลสารของพระสันพิมพ์เก่าๆครับพระสันแห่งเมืองสันนะพี่นะอ่าด้านหลังเป็นหลังตาสมอรุ่นพิเศษของหลวงพ่อเกาะท่านนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อท่านจะผสมมวลสารพระนะครับกับมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยด้วยนะพี่นะแล้วก็มีมวลสารของพระสันปีเก่านะครับอ่าเอาไปราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับองค์นี้นะพี่นะเอาไปสองร้อยบาทนะครับเหรียญละสองร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะครับสวยเลยนะครับพระสันนั่งณชาลีติโชคลาภดีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอศิษย์หลวงพ่อกวยที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเกาะกวยหัวไม่แตกนะครับราคานี้ผมเฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการต่อมานะครับผมมีกำไลข้อมือนะครับองค์นี้เป็นกำไลเลเซอร์นะพี่นะของนะครับหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่าปีหกหกนะครับพี่นะองค์นี้จะเป็นกำไลข้อมือนะครับที่ผมสั่งทำมานะครับเป็นเม็ดกระดุมนะครับมีกล่องเดิมครบนะครับเอาไป ราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทกำไลข้อมือเด็กคล้องได้นะครับคล้องกำลังดีนะพี่นะแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับอ่าเลเซอร์ครับแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญแอปเปิลนะครับแอปเปิลเล็กนะครับอ่าเนื้อนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อนะครับปีกเครื่องบินนะพี่นะอ่าสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญแอปเปิลของหลวงพ่อหวั่นปีหกสิบนะครับเหรียญเล็กนะครับเขาจะมีแอปเปิลเล็กแบบนี้แล้วก็มีแอปเปิลใหญ่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญแอปเปิลเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ อ่าเนื้อปีกเครื่องบินนะครับหลังยันประจำกายหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ ปีหกสิบรันเลขกำกับชัดเจนต่อโค้ดนะนับปัตตลอดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับอ่ารุ่นนี้ครับต่อโค้ดปอนะพี่นะ อ่าเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะเอาไปเหรียญละร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญแอปเปิลนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พบเจอได้น้อยเลยนะครับเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อหวั่นเนื้อปีกเครื่องบินต่อมาเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้ากล่องเขียวนะพี่นะ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อหวั่นเนื้ออัลปาก้านะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ อ่าสวยเลยนะพี่นะต่อโค้ดนะครับอ่าต่อโค้ดออ่างแบบนี้นะครับอัลปาก้านะพี่นะเมื่อกี้ปอนะพี่นะเนื้อปีกเครื่องบินองค์นี้ต่อโค้ดออ่างเนื้ออัลปาก้านะครับสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับเหรียญสวยเลยนะครับเหรียญสวยเลยครับเนื้ออัลปาก้านะครับต่อมาเหรียญแอปเปิลนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญแอปเปิลเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับ อ่าเหรียญแอปเปิลนะครับหลวงพ่อหวั่นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะพี่นะ อ่าทองแดงผิวรุ้งแบบนี้นะครับผมเปิดให้นะครับเหรียญละร้อยห้าสิบบาทเท่ากันครับเหรียญแอปเปิลเล็กหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภดีนะครับ รายการต่อมาเหรียญนาคปกครับเหรียญนาคปกรุ่นทำบุญนะครับที่ลึกทำบุญครบรอบมรณภาพหลวงปู่ศุขนะครับสองสี่หก สองห้าหกหกนะครับรุ่นนี้นะครับอ่าเป็นเหรียญนาคปกนะครับหนึ่งในเบญจภาคีผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับสวยเลยนะครับ อ่าเหรียญนาคปกผมเปิดให้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนาคปกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีหกหกออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการต่อมานะครับ รุ่นเดียวกันครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขที่ลึกทำบุญเหมือนกันนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับปั้นย่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญเอาไปสามร้อยบาทนะครับขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับสามารถทักไลน์มาสอบถามผมได้นะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับรุ่นสร้างศาลเจ้าจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับหลังมังกรคู่นะครับแห่งความสำเร็จ นะครับผมเปิดให้สองร้อยบาทนะพี่นะเนื้อทองแดงสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์นะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมาเหรียญเม็ดกระดุมเงินครับปีหกหก อา หกเจ็ดนะครับรุ่นสิทธิ์มีหลักนะครับเม็ดกระดุมเงินหลังยันเถาะนะครับรุ่นนี้นะครับเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยนะพี่นะเอาไปเม็ดละ แปดร้อยบาทละกันนะพี่นะราคานี้เฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับออกวัดเม็ดละ หนึ่งพัน นะครับผมรับประกันแท้ทุกรายการนะครับต่อมาเป็นพระของหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนเสกนะครับหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อโตวัดคลองมอนครับออกในช่วงปีห้าสาม ห้าสี่นะครับ เอาไปองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโตวัดคลองมอนพระพุทธศักดิ์สิทธิ์วัดคลองมอนนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับเป็นนะครับสมเด็จเจ็ดสองนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับสมเด็จเจ็ดสองนะครับหลวงพ่อหวั่นนะครับปีห้าสอง นะรุ่นนี้นะครับมวลสารเก่าเยอะมากเลยครับ อ่าองค์นี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นครับสมเด็จเจ็ดสองหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับพี่นะผมมีตะกรุดปั๊มจีวรหลวงพ่อหวั่นแบบนี้นะครับเอาไปดอกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ดอกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าผมเหลือดอกสุดท้ายแล้วครับปีห้าเก้าครับตะกรุดจีวรปั๊มตาวัดพร้อมรูปภาพหลวงพ่อหวั่นนะครับทันหลวงพ่อหวั่นเสกนะพี่นะ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับเหรียญรุ่นนี้ออกปีสี่แปดนะครับออกในนามโรงเรียนปิยบุตรนะครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วกันนะพี่นะอ่าเหรียญนี้เขามีคราบดำเป็นปกตินะครับรุ่นนี้นะครับซีลเดิมๆจากวัดด้วยนะครับเอาไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับต่อมาเป็นเหรียญนะครับเศรษฐีเทวฤทธิ์หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเหรียญนี้เอาไปสองห้าศูนย์นะพี่นะ เหรียญนี้เอาไปสองห้าศูนย์หลังเรียบจานมือหลวงพ่อหวั่นนะครับ สองห้าศูนย์เท่านั้นนะครับ ต่อมาเลยนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นรุ่นแรกนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับอ่าปอกเป็นนวะโลหะนะครับปอกผิวกับดำนำเลิกที่วัดสร้างเก้าเก้าเก้าองค์นะครับเอาไป สองพัน บาทนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ ต่อมาเลยนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อโมวัดจันทนารามสายเหนียวเมืองห้วยกดนะครับผมขอยกแบ่งปันให้นะครับปีหกสามครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกผมเปิดให้สามบานนี้เอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะผมเหลือสามบานสุดท้ายนะครับสามบานสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรูปหลวงพ่อโมสุดยอดประสบการณ์ครับฉากขาวดำนะครับ อ่าหลวงพ่อโมหลังหลวงพ่อหินครับบานเล็กนะครับ ต่อมาเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยผมจะมีปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดยันคู่หลังแผ่นยันแบบนี้เอาไปบานละสองร้อยนะพี่นะ ต่อมารูปเต็มองค์นะครับบานนี้มีเขี้ยวไปสามห้าศูนย์นะครับอ่าเต็มองค์ปีหกสามครับรุ่นเมตตาสิทธิ์ครับ อ่าเต็มองค์หกสามเมตตาสิทธิ์สามห้าศูนย์มีเขี้ยวครับแล้วก็ไม่มีเขี้ยวสามร้อยนะครับ ไม่มีเขี้ยวสามร้อยนะพี่นะ ต่อมาครึ่งองค์นะครับปีหกสี่ณตอนนี้มีประสบการณ์ล่าสุดคือประสบการณ์ทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อ่าเอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะ อ่าสามร้อยบาทเท่านั้นหลังยันหนุนดวงนะครับ อ่าต่อมาครับเป็นเข็มกัดครับมงกุฎเพชรรุ่นสองเอาไป หนึ่งพัน บาทครับของหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงนะครับ อ่าต่อมาเป็นนะครับตะกรุดโคตรรวยเก้าเกจิปลุกเสกครับตะกรุดโคตรรวยรุ่นนี้นะครับอ่าก็หลวงพ่อสุริยันมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับพี่นะ เกจิเก้าเกจิปลุกเสกสร้าง สองพันหนึ่งร้อย ดอกนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับตะกรุดโคตรรวยนะพี่นะ ต่อมาครับเป็นนะครับ อ่าพระศิวลีรุ่นอุดมทรัพย์ของหลวงพ่อวิชัยท่านสีเดิมมาจากวัดเอาไปสองร้อยนะครับ แล้วก็เหรียญบาทตาคุดหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีหนึ่งเจ็ดเอาไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ตะกรุดสองดอกของหลวงพ่อวันท่านนะครับเนื้อทองแดงเอาไปสองห้าศูนย์ เนื้อเงินเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันวัตถุมงคลครับเกจิชื่อดังนะครับเพียงเท่านี้นะครับยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ